สวัสดีครับ อยู่กับนายช่างโจนะครับ คุยเรื่องบ้านๆกับนายช่างโจวันนี้ ผมอยู่ที่หน้างาน อำเภอสว่างแดนดินนะครับ บ้านน็อคดาวน์ที่ เราเห็นอยู่นี้นะครับ ก็อยู่ที่กลางทุ่งนาไม่มีไฟฟ้านะครับ วันนี้ก็ จะไม่ได้มาคุยเรื่องงานนะครับ ก็จะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับ ช่างนะครับ การเป็นช่าง นะครับ มาดูคุณสมบัติครับว่าการเป็นช่างกับนายช่างโจเนี้ยต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ คุณสมบัติของช่างนะครับ เราเอาเฉพาะตัวช่างนะครับ ช่างต้องมีคุณสมบัติที่เราเรียกว่ารอ3นะครับรอที่1ก็คือ รู้งานนะครับ ช่างที่ทำงานกับนายช่างโจนะครับ จะต้องรู้ หน้าที่การทำงานนะครับ ในแต่ละวันของท่านว่าท่านจะต้องทำอะไร นะครับ ตกตอนเย็นนะครับ ท่านก็จะต้อง ตรวจสอบติดตาม งานของตัวเองที่ทำนะครับ แล้วก็มาดูครับว่าตอนเย็นเราจะต้องวางแผนนะครับทำอะไรในวันถัดไปนะครับ หากขาดเหลืออะไรเราก็แจ้งทางหัวหน้างาน นะครับ ช่างรู้งานนะครับ ยังไม่คุยถึงเรื่องการเชื่อมการปูกระเบื้อง หรือการ มุงหลังคาใดๆนะครับ เพราะเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องพื้นฐานของช่างทำบ้าน นี่นะครับ อันนี้คือชีวิตของคนเป็นช่างนะครับ รอที่หนึ่งก็คือ รู้งานนะครับ รอที่สองก็คือ รายงานผลนะครับ ในระหว่างการทำงานนะครับ พอเรามาถึงที่หน้างานเนี่ย นอกงานหน้างานนะครับ ช่างก็มีหน้าที่ที่จะต้อง ถ่ายรูปหน้างานตัวเองนะครับ ว่าวันนี้ผมทำอะไรเข้างานแล้วนะครับ พอไปถึงนะครับ ตอนเที่ยงก่อนพักเที่ยงนี้ช่างก็มีหน้าที่ที่จะต้องถ่ายรูปรายงานว่า นี่คือหน้างานงานที่ผมทำได้ในวันนี้ให้แก่หัวหน้างานได้รับทราบนะครับ ในการรายงานนะครับ ก็จะต้องดูทุกมุมมองนะครับ ระยะใกล้ระยะไกลทุกด้านนะครับ เพื่อให้เราให้หัวหน้างานได้ตรวจสอบได้เห็นถึงข้อบกพร่องหรือ ความสามารถของเรานะครับ ซึ่งตรงนี้ก็การรายงานผลเนี่ยมันมี ประโยชน์ ทั้งสองแง่นะครับ แง่ที่หนึ่งก็คือเพื่อที่จะให้เราเนี่ยปรับพิจารณาผ่านทดลองงาน แล้วก็เพิ่มปรับเงินเดือนให้กับตัวเราเป็นผลประโยชน์ของเราเองนั่นแหละครับสองก็คือเพื่อให้ได้รู้นะครับว่าในหน้างานนั้น มันมีข้อผิดพลาดอะไรต้องแก้ไขอะไร ตรงนี้เราก็จะได้ แก้ไขได้ทันนะครับ อย่างตัวการทำ ติดตั้งกระจกอลูมิเนียมนะครับ อย่างนี้ก็ช่างบางคนอาจจะลืมดูไปติดผิดด้านอย่างเงี้ยครับ พอถ่ายมาแล้วช่างก็จะได้นายช่างก็จะได้เห็นด้วยครับว่าควรจะต้องติดฝั่งไหนด้านไหนนะครับ รอที่3ก็คือเรียบร้อยนะครับ ช่างมีหน้าที่ที่จะต้องสะสางงานตัวเองให้เรียบร้อยตอนเย็นนะครับ ก็จะต้องถ่ายรูปผลงานทั้งหมดในวันนี้นะครับ ให้กับหัวหน้างานได้ดูครับว่ามี ความคืบไหวนะครับ ปริมาณงานคุณภาพงานที่เท่าไหร่นะครับ ตรวจสอบนะครับ ทั้งตัวงานที่ตัวเองทำแล้วก็วัสดุนะครับที่ทำนั้นมีอะไรเหลือมีอะไรขาด เราก็ต้องแจ้งรายงานให้กับหัวหน้าทราบทุกวันทาง หัวหน้าก็จะได้วางแผนถูกแล้วนะครับ ว่าจะต้องซื้อหรือเพิ่มวัสดุอะไรเข้าไปนะครับ นะฮะ